กิจต่อไปนะคะไป
ส่งของ
ส่งพี่ปุ๊ไว้ <laughs> ส่งของนะคะทุกคนสี่นาที
อืมมองหน้า
แดดแดดแดดแบบเปรี้ยงปร้างมาก ส่งของเสร็จไปใส่ต่อ
ข้าวกินข้าวเที่ยง
เพราะมันให้เติมน้ำมันเลยเลยไปสิส่งบ่
ก็ไม่ให้เติมเลยเหรอแล้ว
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้อง
อืม ก็เลยไปเติมน้ำมันแล้วก็มาส่งของไง
มาอัปเดตห้องน้ำนะคะทุกคน
เดี๋ยวสิยังนึกรอเดียวก่อน ให้ปุ๊ทำตาสวดก่อนหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
อะไร
ถึงกับ
ไหนพี่เสือ
มาเห็น
ไม่น่าเชื่อ
เร็วมาก
เร็วมากเลยคุณผู้ชม
รับทั้งข้างนอกข้างใน
ในช่างลองทำท่าเรื่อง
ช่างถึงกับตกใจ
เล่นไม่เลิก
ตกใจว่าเล่นอะไรกัน
ว่าเมื่อเมื่อเช้ามาถามช่างก็จัง
สวยจังเลยอ่ะ
เห็นแบบแบบใส่เสื้อปูสตอ
โอ้
สวัสดีค่ะ
มาแก้ว่ายันหมอเว้ย
อืม
ของไม่เนาะ
นี่ทำความสะอาดแล้ว
ทำไมไม่ยาก โอ้ยงานเนี้ยบเขาเรียกว่างานเนี้ยบของจริงนะฮะ
เป็นไง อุ้ยสวยเนี่ย เห็นไหมข้างนอก
อืม อืม
เขาทำสวยอยู่แล้วนะไม่ได้สวย
เออนั่นนะ
นี่
อื
เห็นปะ
ม
ทำ
วงกบนะ
ทำสวยแล้วที่นี่กะ
อ๋อ อันนี้เรา
ติดประติดประตู
ชิด
เรายังไม่ได้ลงน้ำยาใช่ไหมฮะ
ปึ๊บ ยาง
อ๋อ อันนี้แค่ปูนอย่างเดียว
ปูนอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าถ้านี่ถ้าแห้งเนี่ย พี่พี่ดู
อืม
มันจะแตกต่าง
ถ้าหนูไปทำห้องหนูน่ะได้เนาะ
อันนี้
มันจะดำขึ้นเหรอ
ใช่ อันนี้คือถ้ามันยังไม่แห้งมันก็จะเป็นสีนี้ แต่ถ้ามันแห้งแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้
มันจะ
แต่ว่าหนูน่ะอยากได้แบบสีดำ
อืม
ขาวดำ
ก็นี่นะดำก็นี่นะ
ถ้าดำนี่ทำยังไงครับ
ถ้าให้มันดำขึ้นก็เนี่ย
เอาเอาดำคนนี้ก็ซื้อของเขาทำสำเร็จมาเลย
แต่
อ๋อ
อ๋
มาทา
อ๋อ
อ
อันนี้มันสายปูนอันนี้
ครับ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้แบบใสหรือแบบดำ
นี่
อันนี้มันจะออกสีโทนขาวๆเทาๆไง
ครับ
แต่ถ้าเป็นโทนห้อง
อันนี้มันปูนปูนเสียแล้ว
ทาพื้น
นี่ปูนไหมเลยข้างนอกนี่
อืมปูนใหม่นะงาม
อ๋อ อันนี้ปูนไหม
มันเนียนกว่าเนาะ
อ๋อมีแบบปูนเก่าปูนใหม่
แหมปูน
ก็ของนอกไง
ปูนอันเก่าแล้วมันเป็นเม็ด เป็นก้อน
อืม
ปูนเก่ามันจะมีความเป็นเม็ด
เออมัน
อ๋อ
มันเป็นก้อนละ
ปูนใหม่มันเนียนนะพี่เสือ
ครับ
อืม
จะไม่ค่อยเนียนเหมือนปูนใหม่
เออปูนใหม่นะมันเนียนดี
อ๋อนี่ปูนใหม่ที่ซื้อมาเมื่อวานเนาะนะ เป็นปูนนอกนะฮะ
เออ
ถ้าอยากรู้ว่าปูนนอกมาจากประเทศอะไรไปดูคลิปเมื่อวานนะฮะ
เออ ปูนนอกประเทศลาวเหรอ
บอกว่าไม่เฉลยไม่เฉลย
ว่า
บอกว่าห้องน้ำใหม่ใช้ของนอก
เออ ห้องน้ำใหม่ของเรานะใช้ปูนน้ำเข้านะคุณผู้ชมนะ
นี่ที่ติดกระจกเราเปรี้ยวเยี่ยมออก
หนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องนะนะ
เชื่อไหมว่าพี่เสือก็ต้องเดินเข้ามาส่องกระจก
ไม่ป้าบอกว่าจะใช้กระจกบานใหญ่
ก็นั่นแหละ
ก็เชื่อไหมว่าพี่
เพราะฉะนั้นดูจากข้างนอกก็น่าจะมองเห็น เนี่ย เดินมามองมาเข้ามา
ฮะ อย่า
เห็นเลยเห็นเงาตัวเองอยู่ตรงนี้เลย
มันไม่คุ้มไงพี่เสือไม่เท่าแบบเดินเข้าไปส่องเลย
เออเพราะว่าป้าบอกว่าใช้กระจกบานใหญ่ เดี๋ยวจะสวยเลยนะฮะเดี๋ยวเราลุ้นกันนะฮะจะเป็นแบบไหนนะ
อ๋อสวยแล้วนี่ก็สวยแล้วนี่เช็ดทำความสะอาด
คือตอนนี้เสร็จไปแล้วห้าห้องนะกำลัง
เห็นไหม
พอมันเดี๋ยวมันแห้งแล้วมันเช็ดยาก
กำลังเริ่มขัดอ่าห้องที่หกนะ
เออเดี๋ยวมันแห้งแล้วเช็ดยากเนาะถ้าเช็ดนี่ก็สวยเลย
ฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยทั้งหมด อืม
แล้วทีนี้ก็พอเสร็จอะไรก็ล้างพื้นล้างอะไรมันก็จะเข้าที่เข้าทาง รอบนอกกับรอบรอบนอกกับรอบเหรอ
ไป
จะต้องเฮ็ดแล้วเนาะไม่เฮ็ดเราเหรอ
รอบนอกไม่ได้รับ
ไม่เช็ดแล้ว
รอบนอกก็คือเป็นแบบนี้เลย เป็นปูนเปลือย
เป็นปูนเปลือยก็จะ
เหรอ
เป็นปูนเปลือยแบบนี้
ทาสีก็ทาอย่างนี้เหรอ
เออมันขึ้นอยู่ว่า
นี่ ทัดทัดสี
เราจะทาหรือไม่ทา
รอบนอกเนี่ย
อ่า ก็เหมือนกับไอ้ห้องน้ำเดิม
รอพื้นปูนก่อน
อ๋อ
อ่า ไม่ได้ทา
รอบอ๋อ รอบนอก เออใช่
ก็เป็นปูน
ใช่
ให้มีสีสันสวยงามก็ห้องผู้หญิงก็น่าจะทาสักทาสี
มันสวยข้างในใช่ไหม ชมพู
ชมพูอ่อน
น่ะทาแล้ว
เขียวอ่อนสีครีม สีน้ำทะเลอะไร
เออ สีฟ้ามันจึงดู
สีฟ้าเธอคอยน้ำทะเลสวยดี
ใช่ สีฟ้าฟ้า
อืมถ้าทาสีรอบ เฉพาะทาข้างนอกนะทาข้างนอกใช้ประมาณสักสี่กระป๋องสี่กระป๋อง
อืม กระป๋องไหน
สามพัน สามกระป๋องเก้าร้อยกระป๋องสามพันหกอันนี้พี่เสือคำนวณจากที่ที่เคยทามานะ สีสวยๆสี่กระป๋องได้อยู่
งง
ก็เสือสีเสื้อสีทับสีรอพื้นอีกล่ะ มันจะพอเหรอ
อืมเขาทำเนียนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้สีแบบทาได้ทั้งเดียวเลย
นี่
เป็นสีผสมสำเร็จ
เริ่ม ฝั่งนี้ก็เริ่มห้องแรกห้องนี้นะ
อืมห้องที่หกก็คือฝั่งขวาห้าห้องเสร็จแล้ว
ห้องที่หก อันนี้คือห้องเด็กนี่ห้องเด็ก
อืม
เริ่มเริ่มจากห้องเด็กโถเด็กนะนี่
ค่อยนี่ละใครอายุน้อยก็เข้าห้องนั้นเขาว่า
ปวดนี่นะห้องเด็ก
กินข้าวกันกลางวันแล้วบอก
เรียบร้อยแล้ว
กี่โมงกี่ยามเราไม่ได้ดูเวลา
อืม
เพราะว่ามัน
บ่ายสองแล้ว
ไว้โมง
เออ เราก็ยังไม่ได้กิน
นึกว่าเห็นแวบๆเมื่อเช้า นึกว่าช่างก็ใส่เสื้อทีมเหมือนเรา
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยเห็นแวบๆก็มาดูว่าใคร
อ๋อเมื่อวานเห็นได้ได้เสื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ได้เสื้อแล้วผู้ใหญ่ใจดีให้ช่าง
ก็อยากจะดีมอบเสื้อให้ ได้ใส่คนเดียว
วะ วัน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 จบ
ใส่หมดทีมด้วย
วันจบงานใส่กันมาเด้อ
ใส่คนเดียวเลยบ่กล้าใส่อืม
อ่า
วันจบงานน่ะใส่กันมาเด้อใส่มาด้วยกัน
อาลูกเป็นทีมเลยเหรอ
วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันจันทร์
ใส่ ใส่ใส่ใส่ส่งมอบงานน่ะนะเนาะพี่เสือเนาะ
อืม
ประมาณวันศุกร์หรือเสาร์นี้
โอ้
อีกประมาณห้า
เรารู้ก่อนละ
ศุกร์หรือเสาร์
ประมาณห้าวัน ก็จะเสร็จงานใช่ไหมก็จะส่งส่งงาน
ส่งงาน
นั่นแหละวันส่งงานใส่เสื้อ สวยๆมา
ก็เจ็ดปูนออก
พอบละฟองน้ำ
อืม
ฟองน้ำพอไหมล่ะ
ฟองน้ำมีแต่ฟองน้ำเก่ามีแต่ซื้อใหม่
อ๋องั้นก็เดี๋ยวนี้ไปซื้อให้ใหม่
ใช่ กินน้ำซื่อๆหรอกตัวนั้น
อ๋อ เก็บอันนี้
มันสาบลงฟอกมาแล้วแล้ว
ฟองแล้วละยี่สิบบาทก็ได้สามอัน
เอาบ่เอาใหม่บ่
อยากได้ไหมอยู่
อืม
ซื้อมาให้เหรอ
ร้านสี่แยกที่ไปทางขวามือ
มือขวานทำมาแล้วมัน
เออเดี๋ยว
เออกว่าเราละมาอีก
เดี๋ยวมืออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกเงินซื้อให้
เก้าบาทก็ได้ก็ซื้อให้ซื้อเอาเองไปซื้อเก้าบาท
ทำชุบชับชุบชับชุบชับมากเลย
อ่าก็ไปต่อนะก็คือ
ทำเหมือนง่ายไหมพี่เสือ
ฝากไปผ่านมาอืมดูแล้วเหมือนสนุกเหมือนง่ายนะแต่ทำจริงๆแล้วก็ bye bye
อืม
บายบายเลยเหรอ
มันก็ไม่ยากถ้าเป็นอ่ะ
ถ้าทำเป็นย้ำนะ
มันเป็นมันยาก
พูดอีกก็ถูกอีก
ถ้าทำเป็นมันไม่ยาก
เออทำเป็นมันไม่ยาก
เออมันยากตรงที่ทำไม่ได้นี่แหละ
เนาะเห็นเขาทำเหมือนจะง่ายๆทำมันไม่ยากหรอก
แต่พูดถึงเห็ดหน้านอกก็ดีนะ หน้านอกก็ได้
งานก็ไม่งานเดี๋ยวออกทายอย่างท่านก็มันสบายกัน
อืม
เดือนนึงก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
อืม
ว่าใช่ตัว
มันก็เป็นช่วงๆย่ำๆนั่นแหละ
โอเคนะคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้นะ
เออแบบประทับประทับมือไว้บอกห้องปุ๊
เห็นมือกระยานนะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็อัปเดตนะคะ
กับหน้าตาสวย
เดี๋ยวนะคะ
ไปทำผม